พระพายนางเอกใหม่วิกหมอชิตเรียกว่าเป็นข่าวที่ทำเอาแฟนคลับของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และสาวเบลล่าราณีถึงกับช็อกไปตามๆกัน เมื่อมีข่าวว่าทั้งคู่นั้นลดสถานะเหลือเพียงแค่พี่น้อง แถมชาวเน็ตบางคนยังอ้างว่าเห็นสาวรายหนึ่งไปเช่ารถกับหนุ่มเวียร์ด้วย แต่ชาวเน็ตบางกลุ่มยังมองว่าสาวคนนี้อาจจะเป็นสาวเบลล่า แต่บางคนยังเดาว่าสาวรายนี้อาจจะเป็นนางเอกดาวรุ่งดวงใหม่วิกหมอชิตอย่างน้องพระพายลมิดา ที่กำลังมีผลงานละครกับหนุ่มเวียร์ในเรื่องกรงน้ำผึ้งก็เป็นได้ ในขณะที่ชาวเน็ตอีกฝั่งออกมาเผยว่าสาวพระพายนั้นมีแฟนอยู่แล้ว งานนี้ทำเอาแฟนคลับของหนุ่มเวียร์และสาวเบลล่าต่างพากันใจชื้นขึ้นมานิดนึงแล้วค่ะ และวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสาวน้อยคนนี้เลย ด้วยสาวพระพายเป็นนักแสดงและผู้ประกาศรายการทางช่อง 7 เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายน 2540 ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ มีภูมิลำเนาและเติบโตขึ้นที่กรุงเทพมหานคร เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงในขณะที่พระพายกำลังเรียนอยู่ที่ชั้นม.6 ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเว็บไซต์เด็กดี มาจัดกิจกรรมแนะนำการสอบแอดมิชชั่นที่โรงเรียน ทีมงานรู้จักชื่อจากการถามนักเรียน เพราะความที่เป็นเด็กกิจกรรม และยังเป็นดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนทำให้เด็กนักเรียนค่อนข้างจะรู้จักพอสมควร เมื่อทีมงานเจอตัวจึงชวนไปถ่ายคอลัมน์เด็กดีไอดอล จากนั้นได้ถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลง พระพายจึงมีโอกาสเข้ามาเป็นนักแสดงที่ช่อง 7 ซึ่งเริ่มด้วยการเป็นผู้ประกาศ แจ้งรายการก่อน จนเธอได้มีโอกาสแสดงละคร ซึ่งปัจจุบันจบการศึกษาจากวิทยาลัยนวัตกรรม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ภาคภาษาอังกฤษปี 2562